แหมสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทานกาแฟกันยังคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นของ Pupe Signature ค่ะ ปูเป้จะมาสำหรับใครที่คิดอยากจะไปทำแท้งนะคะ หรือว่าไปนำบุตรออกไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตามนะคะ ปูเป้จะมาแชร์ประสบการณ์การแท้งบุตรนะคะ และการเอาลูกออกนะคะ ให้เพื่อนๆฟังว่ามันบาปไหมนะคะ และมันจะผีมันจะหลอกเราไหม แล้วเด็กวิญญาณเด็กมันจะตามเราตลอดไปไหมนะคะ คลิปนี้ปูเป้มีคำตอบค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้เป็นคลิปแรกนะคะ ช่วยฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ปูเป้ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ มาค่ะมาฟังกันนะคะ ของปูเป้นั้นนะคะปูเป้แท้ง แท้งลูกนะคะ ทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะคะ มีหลายๆปัจจัยนะ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าใครที่ โลกสวยหรือว่าคิดว่าเป็นเรื่องบาปเวรนะคะ ก็กดข้ามคลิปนี้ของปูเป้ไปได้เลย แต่ถ้าเกิดใครสนใจและ เป็นทางเลือกของคนที่กำลังจะตัดสินใจทำนะคะปูเป้จะมาบอกนะคะ โดยว่าประเทศไทยเรานั้นน่ะนับถือศาสนาพุทธถูกไหม แล้วก็เน้นทั้งเรื่องศีลธรรมบาปบุญคุณโทษนะคะ แต่ลองคิดดีๆนะคะของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นคริสต์นะคะ อิสลามนะคะ เขายังทำกันนะคะ และคนที่เขาไม่มีศาสนาล่ะคะ คือเขาไม่นับถือศาสนาอะไรเลย เขาทำแล้วเขาจะบาปหรือเปล่า วิญญาณเด็กจะตามเขาไหมนะคะ สิ่งทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามฮินดู หรือซิกเซน อะไรก็แล้วแต่นะคะ การชดใช้กรรมอ่ะมันเท่าๆกันหมดนะคะ อย่าง อันนี้เราก็ไม่ได้จับจ้วง ศาสนาอะไรนะคะ แต่จริงๆแล้วว่าพระเจ้า พระเจ้าก็คือ เป็นการเป็นการอุปโลกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทางศาสนาคริสต์นะคะ ได้นับถือของเขาใช่ไหมพระเยซูอะไรแบบนี้ ถ้าหากใครที่นับถือศาสนาคริสต์ แล้วเข้ามานะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าถ้าหากว่าได้เสียชีวิตแล้วก็ตายลงอ่ะ มันก็จะไปอยู่รวมกันหมดนะคะ เอาละค่ะสำหรับปูเป้นั้นปูเป้จะเล่านะคะ ว่า ปูเป้อ่ะครั้งแรกที่ปูเป้ทำปูเป้ไม่ได้ทำหรอกแต่ว่าปูเป้เป็นคนมดลูกไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เวลาตั้งครรภ์อ่ะ มันจะหลุดบ่อย เพราะว่าปูเป้มีทาระเออ เขาเรียกอะไร ภาวะเลือดจางนะคะในตัวนะคะ ก็ท้องได้ประมาณสักหนึ่งเดือนนะคะ เด็กก็หลุดไปนะคะเขาก็จะเป็นก้อนนะคะ อันนี้หนึ่งเดือน ตัวก็จะเท่าเม็ดเมล็ดข้าวสารนะคะ ตัวก็ไม่ใหญ่นะคะ ครั้งที่สอง ตั้งครรภ์นะคะ ก็หลุดอีกประมาณหกสัปดาห์นะคะ เด็กก็ทำเมล็ดข้าวสารเหมือนกัน ก็หลุดไปนะคะ ด้วยความที่ว่า ไม่อยากมีแล้วสองครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ ตั้ง คือครั้งเนี้ยประมาณสามเดือน คนที่คนที่คนที่สามมาสามเดือน แต่ว่าเป็นคนที่ตอนนั้นนะคะ รักษารักษาใบหน้าอยู่รักษาสิว กินยารักษาสิวอยู่นะคะ ทางด้านการแพทย์นะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเราทานยารักษาสิวอ่ะมันจะมีผลกระทบต่อทารกในครรภ์อาจจะปากแหว่งเพดานโหว่หรือพิการนะคะ ทำให้ปูเป้นั้นต้อง ยุติการตั้งครรภ์โดยสามเดือนนะคะ เราก็ไม่อยากให้ลูกเราเกิดมาพิการนะคะ ใครมั่งจะทนเห็น ลูกพิการถูกไหม ถ้าหากว่าใครที่ท้องหรือไม่รู้ตัวว่าท้องและก็รักษาสิวรักษาใบหน้าอยู่นะคะ รบกวนตรวจเช็คกับหมอด้วยนะคะ ว่าควรยุติการตั้งครรภ์ไหม อันนี้ปูเป้เตือนนะ แต่ถ้าแล้วแต่ว่าถ้าเลี้ยงดูได้ เอ่อไม่เป็นไรเลี้ยงได้อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เอาเลยค่ะปูเป้จะมาพูดนะคะว่าสาม สามครั้งเนี้ย เราอ่ะจะมีวิบากกรรมยังไงบ้างนะคะ ปูเป้จะมาพูดก่อนเลยว่าตั้งแต่ ทำแท้งมาสามคนนี้ก็คือไม่มีวิบากกรรมอะไรเลยนะคะก็เป็นใช้ชีวิตปกติ คือปูเป้อ่ะอันนี้ความคิดของปูเป้นะ แล้วก็ มีประสบการณ์ว่าหนึ่งเดือนสามเดือน เราเจอวิญญาณไหม เจอค่ะ แต่ แท้งสองสองอ่าสองคนแรกที่หนึ่งเดือนนั้นน่ะ ปูเป้ว่ายังไม่มีดวงจิตมาจุตินะ เป็นแค่ก้อนธรรมดาที่มันยังไม่สมบูรณ์ ปูเป้มองว่า จิตของมนุษย์น่ะ มันจะเข้าร่างนะคะ ประมาณสัก เมื่อมีอวัยวะครบแล้วนะคะ อันนั้นจะมีดวงจิตเข้ามาในร่างเข้ามาแฝงในในในทารกในครรภ์ของเรา ก็ถือว่าอันนั้นเขา มีดวงจิต ซึ่งถ้าเราไปทำลายดวงจิตก็เท่ากับว่า เรานั้นก็มีเวรมีกรรมที่จะต้องผูกพันกับเขานะคะ สำหรับเด็กสามเดือนนั้นนะคะ ก่อนที่ปูเป้จะไปไปทำแท้งนะปูเป้ก็จะบอกว่า ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูได้และก็กลัวว่าตัวเองอ่ะหมายถึงว่าทารกในครรภ์เราอ่ะจะพิการ ซึ่งรับไม่ได้แน่นอนนะคะ ตอนนั้นเมื่อตอนที่ ปูเป้ทำอ่ะปูเป้ฝันไป ฝันว่ามีเด็กหญิงมายืนอยู่หน้าประตูนะคะแต่งเนื้อกายมอมแมมมากคือเราขับไล่เขาใช่ไหมเขาก็ต้องสกปรกเป็นเรื่องธรรมดานะคะ อันนี้พอปูเป้ไปทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูเป้ก็ไปทำบุญให้เขาแล้วก็ขออโหสิกรรมให้เขานะคะ แล้ววันต่อมา เขาก็มายืนอยู่ตรงหน้าประตูแต่เหมือนก็เข้ามาใกล้เราแล้วก็บอกว่าผลบุญที่ แม่ทำให้หนูหนูได้รับแล้วคือร่างกายเขาสวยขึ้นมาเลยนะคะคือแบบ ไม่มอมแมมเนื้อตัวสะอาดและก็น่ารักมากเลยนะคะเด็กคนนี้ถ้าเขาเกิดมาน่ะเขาต้องน่ารักมากๆผมหยิก ผมหยิกตัวขาวนะคะ ผมเป็นบอลน่ะบอลสีทองนะคะ ตัวขาวใส่กระโปรงยาวๆนะมาหาเราอ่ะ แล้วก็บอกว่าหนูต้องไปแล้วขอบคุณมากที่ ทำบุญไปให้หนูหนูอโหสิกรรมให้ นะคะ นั่นแหละค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนอ่ะ ที่เกิดจากเขาเรียกว่าจอมปีศาจพวกเด็กที่หนีมาเกิดอ่ะ จะกำจัดยังไงอะมันก็จะไม่ออกนอกจากว่าใช้เครื่องมือเครื่องมือแพทย์นะในการทำถึงจะออกนะคะมีนะคะเด็กที่แบบว่าหนีมาเกิดก็มีแล้วก็ เป็นดวงวิญญาณร้ายที่จะมาเกิดก็มีก็คือว่าเด็กพวกนี้ เมื่อโตขึ้นมาแล้วอ่ะจะทำให้ชีวิตพ่อแม่นะตกต่ำโดยที่เด็กไม่ต้องตาย จะทำให้ชีวิตพ่อแม่ตกต่ำตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะเอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะและอย่างไรก็ตามนะคะอันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะว่าหากว่าทำแล้วบาปไหมผิดศีลธรรมหรือเปล่าแล้วมี ดวงวิญญาณอาจจะตามอาฆาตเราหรือเปล่าสำหรับปูเป้แล้วอะ สามครั้งมาเนี่ยปูเป้ก็ไม่มีดวงวิญญาณตามนะคะแล้วก็ ชีวิตก็มันก็ไม่ได้ตกต่ำอะไรขนาดนั้นนะคะ อย่างไรแล้วก็ตามนะคะปูเป้ก็ขอฝากนิดนึงนะว่าการที่ว่าเราอ่ะจะดีหรือไม่ดีนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นว่าเราไม่ดีมันเกี่ยวกับการที่เราทำตัวเรามากกว่านะคะ คนอื่นไม่ได้มาทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าไปทำทำไมบาปบาปแล้วช่วยเลี้ยงลูกเราไหมคะถ้าหากว่าตอนนั้นชีวิตเราอ่ะจนจนลำบากลำบากก็ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะมายื่นมือมาช่วยเรา เอาง่ายๆนะคะ ถ้าเราไปเอาเด็กออกเนี่ย บอกขอเงินไปเอาเด็กออกหน่อยได้ไหม ดูซิว่าเขาจะให้เราไหมคะ เนี่ยเป็นการตัดสินใจ เป็นการตัดสินคนแบบพื้นๆมากเลยค่ะ ใครที่มันไม่ค่อยมีความจำเป็นในชีวิตเรานะคะ ก็ตัดตัดออกไปบ้างเถอะค่ะ เพราะว่าคนเราอ่ะอยู่มันไม่นานนะมันก็ตายนะคะ อายุคนเรามันไม่ได้ยืนเหมือนคนสมัยก่อนนะที่จะอยู่แปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยนะคะ เผลอๆอ่ะหกสิบเจ็ดสิบก็ตายกันหมดแล้วนะคะ ในปัจจุบันนี้ เอาละค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้การใช้ชีวิตและการดำเนินชีวิตอย่างมีสติกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย